ฉันบอกแล้วที่นี่ไม่ต้อนรับแกที่ไหนก็ไม่ต้อนรับแกหรอกเพราะงั้นออกไปจากบาร์ฉันได้แล้ว
ขออีกแก้วแล้วเดี๋ยวจะไปให้
ไงยายถั่วต้มฉันต้องขอให้นายมากับฉันเดี๋ยวนี้
นี่ไอ้น้องพี่ไม่สนหรอก
<laughs> รู้ไหมคือตอนนี้ไฟลนก้นแล้วเพราะงั้นไม่สนรีบลุกมาเร็วๆโอ้เหล้าเข้าปากน้องเลยไม่โดปัญหาทั่วไปใน
เฮ้ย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 
Wolverine วัย40
อย่าวอนดีกว่า
ฟังนะถ้าแกไม่อยากจะหายใจบนหัวแล้วก็ฉันแนะนำให้คิดใหม่อีกที ฉันกำลังจะเสียทุกสิ่งที่ฉันผูกพันไป
มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน
ตอนที่โลกแกพังพินาศแกก็พูดแบบนี้ใช่ไหม
พูดอีกทีสิ
Wolverine คนนี้ทำให้ทั้งโลกของเขาผิดหวัง จะพูดเรื่องที่หลอกหลอนนายหรือรอฉากย้อนอดีตตอนองค์ที่3ล่ะ
ไปถามพ่อนะ
ฉันไม่รู้วิธีช่วยโลก แต่แกรู้
เชื่อเถอะฉันไม่ใช่ฮีโร่
นายเป็น X-Men โคตรพ่อ X-Men ตอนนี้แฉะไปหมดแล้วอะ
ผู้ชายแม่งติ๊งต๊อง
นี่แหละที่อยากได้ ฉากต่อสู้อลังการแบบสโลว์ เป็นหรือตายใครจะรู้ ลุยแม่งไปเลย
ลุยแม่งไปเลย
ลุย
ซีดโคเคนไหม
เฮ้ยโคเคนคือหนึ่งในสิ่งที่ไฟกีสั่งห้ามเด็ดขาด
แล้วถ้าบอกว่ามันคือแป้งล่ะ
เขารู้ทุกคำแสลงนั่นแหละเขาจดเอาไว้
นมผงด้วยเหรอ
น้ำแข็งก็ด้วย
สมุนไพรใจฟูล่ะ
ขนมส้มก็ด้วย
ปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
อยากแต่ไม่ได้ไง